ตอนซ้อมนี่เนียนเลยนะครับ พุ่งไปอย่างแรง
วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟอมตะ spring ครับ หน้าตาลุงจ้อนง่วงมากครับตอนนี้
ตื่นกี่โมงครับลุงยอด
<laughs> ตีสี่ครึ่งครับ ตอนนี้พยายามเรียกเรียกวิญญาณเข้าร่างก่อนออกรอบ อากาศดีมากครับลุงม่อน ไข่กระทะ
ใช้ได้ไหมครับ อาหาร
อากาศดีมาก อมตะ spring สนามเนี้ยแพงนานๆลุงจ้อนได้มาที ต้องขอบคุณลุงม่อนสปอนเซอร์วันนี้นะครับ
แล้วก็รีบเล่นกันไปทำไม อากาศก็ดี สนามก็ดี สภาพก็ดี แคดดี้ก็ดีดี
เราเดินทางมาถึงหลุม signature hole แล้วครับ
ต่อไป สิบเจ็ด หลุมสิบเจ็ดนะครับเป็นเกาะกลางน้ำ
เร็วมากเลย
เกาะกลางน้ำ
คล้ายๆศาลากลางน้ำที่วัดเทพศิรินทร์ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับเป็นเกาะเกร็ด สั่งนายถอดหมวกเลย
สวัสดีญาติโยมมาแล้วก็นั่งนั่งเลย
อ่ะ เดี๋ยวหลุมนี้ข้ามน้ำเราต้องสวดอะไรนะครับ สวดอะไรนะ เวลาข้ามน้ำเนี่ย
จราครับ
พุทโธแคล้วคลาดธัมโมแคล้วคลาด สังโฆแคล้วคลาด ขอเจ้าแม่นาทีและสายลมหอบลูกขึ้นไปบนกรีนด้วยเถิด สาธุ
สาธุ แคดดี้บอกว่าต้องเผื่อเหล็กไปสองเบอร์นะครับ จากลม
จะออกทะเลหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ ลูกนี้เป็นลูกข้ามน้ำนะครับ
นะโมแคล้วคลาด สังโฆ เรียบร้อย เป็นอาหารปลา สวยครับ สวยครับ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อีโอเค นี่ครับ เลี้ยวเข้าหาธง
แม่กำลังหิวเลย นะครับเขามีอาหารเช้าให้ท่านนักกอล์ฟทานนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นโกโก้ครันช์นะ
แล้วก็ โกโก้กันเอานมเทใส่แล้วก็ผสม
อืม
อืม
ตอนนี้มีลุงเอกกับลุงอั๋นเท่านั้นนะครับ ที่อยู่บนเกาะ
เกือบตกเหมือนกัน
ลุงม่อนกับลุงจ้อนต้องมาพัตต์ที่ drop area
โอ้ยเก่งมากอ่ะ
พัตต์เบอร์ดี้จากนอกกรีน ฟืดเบอร์ดี้ เฉียว
ไปแล้วนะ โอ้โหร้ายกาจ
อื้อหือค่อยๆหยอด กดไลค์กด subscribe The Uncles Channel ลุง Golf Life จะพาไปชมบรรยากาศสนามกอล์ฟอื่นๆอีก